สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะ แม่ใหญ่ก็จะพาเพื่อนๆมาชมผลงานนะคะ ผลงานจากการที่แม่ใหญ่ได้เสียบยอดนะคะ เสียบยอด กิ่งมะนาวนะ แป้นดกพิเศษกับต้นมะนาวธรรมดานะคะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆลองเพื่อนๆดูสิคะเขากำลังแตกยอดนะคะ จริงๆเสียบตั้งนานแล้วเราก็ไม่ค่อยได้เข้ามาดูไหมเขากำลังเสียบยอดงามมากค่ะ งามมากเลย สวยมากนะคะ สวยมากแล้วก็อีกอันนึงนะคะ อีกอันนึงก็คือแม่ใหญ่ลองเอามะกรูดนะคะ ลองเอามะกรูดมาเสียบกับต้นมะนาวต้นนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูนะคะ ไปดูนะคะว่าเขาเป็นยังไงเขาติดเหมือนกันนะคะ นะเขาติดเหมือนกันเขาติดเหมือนกันแต่ยังไม่ได้แตกยอดออกมานะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลยคือ นี่คือกิ่งมะกรูดนะคะกำลังที่จะ มีตุ่มนะตุ่มตาตุ่มแตกตายอดออกมานะคะ ดูนะคะ มีอยู่สองกิ่งนะคะ นี่ค่ะ มีอยู่สองกิ่งที่แม่ยายอยากจะให้ดูนะคะ คือกิ่งนี้ กิ่งนี้นะคะ นี่ นี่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  นี่ คือเขาแต่เราจะดูยังไงว่าเขาติดแล้วก็คือ ดูตรงที่ว่าเขากิ่งเขายังเขียวเขียวไม่แห้งนะคะ อันนี้เขาเขียวเขียวแล้วก็มีตุ่มยอดกำลังจะขึ้นนะคะ กำลังขึ้นเลยสวยมากค่ะ นะคะ คือการที่ แม่เสียบยอดครั้งนี้ก็คือเอาลองดูนะคะ ลองทำดูว่า เอ๊ะมะนาวกับมะกรูดเขาเข้ากันได้ไหมนะคะ แต่ดูไปแล้วพอเราทำแล้วนะคะ เขาเข้ากันได้ค่ะ ยิ่งตัวนี้นะคะ ยิ่งตัวนี้นะคะนี่ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ตุ่มตายอดเขากำลังจะแตกค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเขาคงแตก ซึ่งจากการที่เราทำการเสียบยอดเนี่ย ตัวที่แตกได้เร็วก็คือตัวที่เข้าเป็นพันธุ์เหมือนกัน คือมะนาวกับมะนาวเนาะมะนาวกับมะนาวคือตัวนี้นะมะนาวกับมะนาวที่เข้าขึ้น นี่แตกให้แม่ใหญ่อย่างสวยมากเลยค่ะ สวยมากจริงๆ สวยจนไม่อยากจะบอกว่าสวยยังไงนะคะ นี่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เขาแตกยอดให้เรานะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้นะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ คือที่จะเอาไปลองทำดูนะคะ ก็ แม่ใหญ่ก็ขอฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์นะคะ ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผู้สูงวัยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ